สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูคั่วไข่ใส่ผักชีลาวค่ะ เป็นเมนูที่ประหยัดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มีข้าวเหนียวสักปั้นแล้วก็คุยคำโตๆนะคะ โอ้ยแซ่บหลายเด้อ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูง่ายๆ แล้วก็สุดประหยัดค่ะ นั่นก็คือเมนูคั่วไข่ใส่ผักชีลาวค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ไก่นะคะแม่ลุงใช้ประมาณ 5 ฟอง แล้วก็พริกลูกโดด ต้นหอม ผักชีลาวกำใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็ผงปรุงรส นำต้นหอมมาหั่นเตรียมไว้ค่ะแม่ลุงก็จะไม่หั่นยาวมากนะคะ ตามด้วยผักชีลาวค่ะ ค่ะ ต่อไปก็นำไข่มาตอกใส่ภาชนะเตรียมไว้แม่ลุงใช้ไข่ประมาณ 5 ฟองเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับครอบครัวเล็กหรือว่าครอบครัวใหญ่นะ ถ้าครอบครัวใหญ่จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทานกันไม่กี่คนก็ใส่ประมาณ 2-3 ฟองก็ได้นะคะ จากนี้ก็ตีไข่พอแตกค่ะแม่ลุงจะไม่เอาละเอียดมากนะคะ ก็จะประมาณนี้ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าอยากให้มีน้ำมากหรือว่าเอาพอคลุกคลิก พอน้ำเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยคน คนให้ไข่สุกดีเลยนะคะแม่ลุงก็จะรอให้ไข่สุกดีก่อนแล้วค่อยปรุงรสชาติ ตอนนี้อาจจะดูเหมือนน้ำเยอะนะ แต่ว่าอีกสักหน่อยน้ำเขาก็จะงวดลงค่ะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสนะคะ ในขั้นตอนในการปรุงนี้ก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็บ่แซ่บเด้อ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำปลานี่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ รอชิมรสชาติก่อนแล้วค่อยเพิ่มค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะคะทุกคน หอมกลิ่นปลาร้ามากๆ จากนี้ก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นลูกโดดลงไปค่ะ จะใช้เป็นวิธีใส่ทั้งเม็ดหรือว่าเอาไปหั่นก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยต้นหอมใช้ประมาณ1กำมือเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งใส่ยิ่งทำให้คั่วไข่ของเรามีความหวานค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยยิ่งหอมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แม่ลุงอยากให้กลิ่นนี่ทะลุจอจังเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้กลิ่นด้วย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูคั่วไข่ใส่ผักชีลาวนะคะ รสชาติก็จะออกนัวๆกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นผักชีลาวสุดๆเลยค่ะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆง่ายๆแล้วก็สุดประหยัด อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ